นะ สิบสอง สิบสอง สั่งไว้เพิ่งมานะวันนี้ วันนี้เท่าไหร่แล้ว สิบ สิบ สิบแปด สิบเก้า <laughs> ช้ามากนะ ตาเอรูปหล่อ อันนี้ก็เป็นลำโพง sound bar นะครับ sound bar ที่มี surround มาด้วยนะ ของ Klipsch นะ ผมเป็นสาวกของ Klipsch อยู่นะ ลำโพงดูหนัง นะครับ ที่ โรงหนังทั่วโลกใช้กัน เยอะที่สุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่น ห้าจุดหนึ่ง นะ ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่เป็น Atmos นะ เพราะ Atmos ปุ๊บจะต้องเป็นซีรีส์ เอ่อ Cinema แปดร้อย นะ ซึ่งจะราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกพอสมควร ซึ่งก็ ไม่เป็นไร ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แค่ ห้าจุดหนึ่ง นี่ก็หรูหราแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ประกอบไปด้วยลำโพง sound bar วางไว้หน้าทีวีนะ ต้องการความเป็นมินิมอลนะฮะ แล้วก็มี sub แล้วก็มี surround คู่หลัง แค่นี้ก็หรูหราแล้วนะ เดี๋ยวเราจะยกชุดฟังเพลงตัวนี้ กลับไปที่ห้องนะ ให้มันมีพื้นที่ ให้อ่างเปาได้สนุกได้เต็มที่ <laughs> ไม่ใช่อะไรคืน <laughs> คืนอยู่ตรงนี้ผมว่าลำโพงโดน โดนน้องกรีดสักวันหนึ่ง นะ เครื่องเสียงวอลลุ่มนี่ก็โดนบิดจนหลุดไปแล้วตัวหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปแกะ ดูว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงพร้อมกัน แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Klipsch Cinema หกร้อย นะ เป็น sound bar นะครับ อันนี้ก็เป็น ลำโพงที่วางไว้ด้านหน้าทีวีนะฮะ อันนี้มีปัญหาต่อมาคือหน้า หน้าทีวีเรามันลึกไม่พอ ถอยขาจนสุดขอบด้านหลังแล้ว วางแล้วมันก็จะแบบว่า มินมินนะครับ มินมิน ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ จะต้องหา ชั้นวางทีวีที่มีความลึกกว่านี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสายแล้วก็รีโมท นะครับ สายไฟก็จะมาหลากหลาย มีทั้ง ทั้งจีน ทั้งยูโรนะ ทั้ง ยู เอส นะ เอเชียนะ บ้านเราก็จะใช้ของอเมริกาได้นะครับ แบบนี้ยูโรก็ได้นะ ของอเมริกาก็ได้ อันนี้ของจีนนะ นี่ของ อันนี้ก็ได้นะครับ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ นอกจากว่าใครจะมีปลั๊กแบบ Universal นะ รางไฟนะครับ ถ้าให้ให้ให้รอดปลอดภัยเลยก็ก็คงจะต้องเป็นแบบนี้นะ ต้องเป็นขากลมแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ ขนาดสิบนิ้วนะครับ สิบนิ้วตัวนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับแค่เสียบปลั๊กมันก็จะ pairing กับตัว soundbar นะครับ Cinema 600 นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่ม option ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งคือเป็น Surround สามนะครับ ก็จะเป็นลำโพง surround นะตั้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เสียบไฟนะครับแล้วก็เอา dongle นะครับ dongle ไปเสียบที่ Cinema หกร้อย นะครับ มันก็จะ pairing เข้าหากันนะครับ ทุกอย่างก็เป็นระบบไร้สายทั้งหมดนะฮะ วันนี้ก็ต้องเสียบไฟเช่นกันนะฮะ ตัวลำโพงนะก็เสียบ ไฟก็ใช้สองปลั๊กนะครับตู้ละหนึ่งปลั๊ก นะครับก็จะใช้เป็นปลั๊กตัวนี้แล้วกันนะ ปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กกลมนะครับขากลม <coughs> ก็ ควบคุมด้วยรีโมทนะฮะตัวนี้ก็ดี นะครับหยิบขึ้นมาเนี่ยก็มี มีแสงนะสีเขียวๆเรืองแสงนะครับ เรื่องการใช้งานฟังก์ชันก็ ไปหาดูได้จากตาม เว็บรีวิวนะครับที่เขาทำมาไว้ดีแล้วผมคงไม่ไปพูดซ้ำนะครับ การเชื่อมต่อนะครับของตู้เราก็จะใช้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนสัญญาณก็ไป pairing อ่า pairing จากมือถือนะครับเข้าตัว soundbar ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเป็น optical ได้อยู่ด้านหลังนะฮะ อันนี้พอร์ตเชื่อมต่อนะก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ อันนี้ก็ต่อไปเป็น subwoofer อีก channel หนึ่งได้นะฮะทำเป็นจุดสองได้นะครับ อันนี้ก็เป็น optical นะครับ อันนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ลองเปิดดูกัน อันนี้เราก็ต่อครบแล้วนะฮะ ด้านหน้าเป็น sound bar แล้วก็มี sub สิบนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นลำโพง surround นะครับวางไว้ข้างๆเดี๋ยวจะ หาเสามาวางนะครับตัวนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบนะแล้วก็เซตค่าให้มันเป็นซ้ายหรือขวานะครับสำหรับการ ส่งสัญญาณเสียงนะครับมันจะได้รู้ channel นะครับของตัวเองนะครับ อันนี้ก็ลองเปิด test ดูนะฮะ Mister and Missus Smith นะฮะ ก็ระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง ก็ทำออกมาได้ได้ดี นะครับ เสียง ความถี่กลางเสียงพูดนะฮะ ก็ออกมาชัดเจนนะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับได้อีกนะครับ ที่รีโมทนะ กด Dialog นะครับ ก็จะมี เน้นเน้นเสียงพูดให้ชัดเจนมากขึ้น นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ sound bar ใช้นะครับ นักร้องมาแล้ว นักร้องว่าไงครับ นักร้องว่าโอเคไหม <laughs> นักร้องว่าโอเคป๊าป๊าก็ว่าโอเคลูก เอาไว้มีอะไรใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ซื้อในช่วง สิบสอง สิบสอง นะก็ลดราคาดูเดือดอยู่นะครับ ถูกกว่าถูกกว่าบริษัทจัดโปร clearance อีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ชุด sound bar นะครับของ Klipsch นะพร้อมลำโพง Surround สามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ